Baru kau boleh siksa. Baru mau bikin apa kalau memang
มาแล้วค่ะ นักเรียนเข้าห้องเรียนครบหรือยังคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องของหรมนะคะ ที่คุณครูได้แจ้งไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาต่อเรื่องนี้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ จะต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูสุนิสาโตสุง เอ๊ะ ทำไมต้องแนะนำตัว นักเรียนทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว เอาไม่ได้ค่ะ คลิปลง YouTube นะคะ เดี๋ยวเผื่อมีแมวมองมาจะได้ไปเป็นดารากับเขาบ้างนะคะ อ่ะ หยอกหยอกหยอกค่ะ
Cuma anggap dia itu teman biasa. Maaf
รูปโปรไฟล์ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ สวยกว่าตัวจริงค่ะ ชอบ
kalau kau sakit hati bukan saya. Kau dengar ini jangan
เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมในการเรียนครั้งนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ใบงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ต้องเตรียมพร้อมนะคะ ซึ่งโรงเรียนแจกให้นักเรียนทุกคนแล้วนะคะ สองนะคะ เครื่องเขียนเราไม่เขียนทิปนะคะ เราเขียนงานจริงนะคะ และสามนะคะ กระดาษทดนะคะ ทำตามหูฟังตาดูนะคะ มือเขียนนะคะ จะได้ฝึกฝนไปด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Karena dia yang bidik-bidik dia yang udik.
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เต้นนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องของการหาหรมนะคะ การหาหรมคืออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ หรมนะคะ หอจุดรอจุดมจุดนะคะ ย่อมาจากตัวหารร่วมมากนะคะ การหาตัวหารร่วมมากนะคะ มีทั้งหมด สามวิธีด้วยกัน โย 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 เอาเข้าเพลงไปหมดเลยนะคะ คุณครูรู้สึกสนุกนะคะ ถ้ามีนักเรียนด้วยคงจะสนุกกว่านี้นะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ การหาตัวหารร่วมนะคะ วิธีที่สอง การแยกตัวประกอบนะคะ เราเรียนไปแล้วมีทั้งหมด สี่ สเต็ปด้วยกันนะคะ และวิธีสุดท้ายนะคะ วิธีของการหารนะคะ
Santai, karena memang saya bukan P H O jadi
เรามาดูวิธีแรกกันนะคะ การหาหรมนะคะของสิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นะคะ โดยการหาตัวหารร่วมนะคะ ทีนี้เราเราก็เห็นแล้วนะคะว่าจำนวนนับที่หาร สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ ลงตัวเราเรียนมาแล้วนะคะ ในในคาบที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบหก ตัวที่หารลงตัวมี หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก นะคะ ยี่สิบ มี หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ นะคะยี่สิบสี่ นะคะ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าตัวหารร่วม คำว่าตัวหารร่วมก็หมายความว่าทั้งสามตัวนี้นะคะ จะต้องมีตัวหารร่วมเดียวกันนะคะ ถ้าหนึ่งก็ต้องหนึ่งเหมือนกันทั้งสามตัวนะคะ ถ้าสองก็ต้องสองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงได้ว่าตัวหารร่วมของ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นะคะ คือ หนึ่ง สอง สี่ และ สี่ นั่นเอง ยังยังไม่จบนะคะ จะเต้นอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่าตัวหารร่วมมากนะคะหรมคือตัวหารร่วมมาก ไม่ใช่ตัวหารร่วมอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหารร่วมคือหนึ่ง สอง สี่ ตัวที่มากที่สุดนั่นก็คือ คือ คือสี่นั่นเองค่ะ เอารางวัลไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นรางวัลครูหรือว่ารางวัลนักเรียนนะคะ ครูมันอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ รอวันที่สถานการณ์ปกติเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะ การหาหรมของ หกสิบสอง และ สิบแปด นะคะ โดยวิธีการหาตัวหารร่วมนะคะ นักเรียนดูนะคะ ทั้งสามจำนวนนี้นะคะ มีตัวที่หารลงตัวนะคะ ได้แก่ตัวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ที่นักเรียนได้เห็นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะเอาตัวหารร่วมของเขานะคะ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันที่หารทั้งสามจำนวนลงตัวนะคะ นั่นก็มี หนึ่ง สอง สาม และ หก นะคะหรมคือตัวหารร่วมมาก เราจะเอาตัวหารร่วมเนี่ยนะคะ ที่มีสี่ตัวนี้นะคะ คัดเลือกมาหนึ่งตัว นั่นก็คือเอาตัวที่มากที่สุดได้แก่เลข เลขอะไรคะ เลขหกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ หรมของ หกสิบสอง และ สิบแปด คือ หก นั่นเอง โยโย ไปค่ะ เราไปกันต่อเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนะคะ เราเรียนมาแล้วนะคะ การแยกตัวประกอบนะคะ จะต้องเป็นตัวเลขนะคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิบหก เกิดจาก สองคูณสองคูณสองคูณสอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่นะคะ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก นะคะ ต่อมาค่ะ ยี่สิบ เกิดจากอะไร เกิดจาก สอง สองคูณสอง ได้ สี่ สี่คูณสอง เอ้ย ไม่ใช่ สี่คูณสอง สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ นะคะ และ ยี่สิบสี่ เกิดจาก สองคูณสองคูณสองคูณสาม นะคะ สองคูณสอง ได้ สี่ สี่คูณสอง ได้ แปด แปดคูณสาม ได้ ยี่สิบสี่ โย คิดอะไรไม่ออกเต้นไว้ก่อนนะคะ ต่อมานักเรียนดูนะคะ ข้อสังเกตนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตัวเลขที่ซ้ำกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีสองนะคะ มีสอง สองแถวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหรมนะคะ ของ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือ สอง ในหนึ่งแถวเราเอาสองมาแค่ตัวเดียวนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะ จะไปตะพืดเลยนะคะ กลับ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  อ่า นักเรียนดูนะคะสิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นะคะ เราเอามานะคะ หนึ่งแถวเราเอาสองมาเพียงหนึ่งตัว แล้วตามด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ อีกหนึ่งแถวนะคะ เราเอาสองมาเป็นตัวแทนตัวเดียวพอ เธอไม่ต้องมาทั้งหมด เธอส่งตัวแทนมาก็พอนะคะ เหมือนเวลาครูเรียกนะคะ อ่า เป็นสองคูณสองได้สี่นะคะ เพราะฉะนั้นหรมของ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ คือ สี่ นั่นเอง
Jujur saya bilang kalau
ไปไปกันต่อนะคะ ไปสิอ่ะทีนี้ไม่อยากจะไปนะคะ เมื่อกี้ยังอธิบายไม่เสร็จเลยรีบจริงๆเลยคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะสงสัยต้องจัดการซะหน่อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ การหาหรมของ หกสิบสาม หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ โดยวิธีการแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะคะ เราแยกตัวประกอบออกมานะคะ วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ ในคาบที่แล้วนะคะ แยกออกมาได้เป็นรูปของลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ ประกอบด้วยจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะคะ นักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นดูค่ะ มีหนึ่งแถวเห็นไหมคะ ที่มีตัวเลขเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแถวคือเลขเจ็ดที่ซ้ำกันเหมือนเดิมค่ะหนึ่งกลุ่มอ่ะเธอส่งตัวแทนมาแค่คนเดียวนะ อย่างสามเนี่ยเธอส่งมาตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งสามมาตัวเดียวนะคะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายคูณนะคะ กลุ่มเจ็ดอ่ะเธอส่งตัวแทนมาคนเดียวนะคะ ใครล่ะคะ เออเอาเจ็ดไหนมาก็ได้นะคะเจ็ดมาค่ะสามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ ปรบมือ ยังไม่ได้สรุปเลยนะคะ จะเต้นอีกแล้วนะคะ ดังนั้นหรมของ หกสิบสาม หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ คือ ยี่สิบเอ็ด ทีนี้เต้นได้เต้นสิ โอ้ ไปค่ะ เราไปกันต่อนะคะ ต่อมานะคะ เป็นการหาหรมโดยวิธีการตั้งหาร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  เรามาดูนะคะ การหาหรมของ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นะคะ โดยการตั้งหารนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าอะไรหาร สามจำนวนนี้ลงตัวได้บ้าง ครูบอกแล้วนะคะ เทคนิคในครั้งที่แล้วครูบอกว่าเห็นเลขคู่คิดอะไรไม่ออกคิดถึงสองสิคะนะคะ เพราะฉะนั้นสองเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ที่หารจำนวนคู่ทุกจำนวนลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นจำนวนคู่คิดอะไรไม่ออกคิดถึงสองไว้ก่อนเลยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราจะทำยังไงคะเมื่อหารเสร็จเรียบร้อยไม่มีตัวอะไรหารต่อได้แล้วนะคะ เราก็จะกล่าวได้ว่าหรมของ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นะคะ คือ สอง คูณกับ สอง เราจะนำตัวที่อยู่ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารนะคะ ที่ได้เนี่ยเอามาคูณกันนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้นะคะมีแค่สอง สองตัวเราก็จึงเอาสองคูณกับสองจึงได้เป็นสี่นะคะ ดังนั้นหรมของ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ คือ สี่ นั่นเอง นักเรียนคะ นักเรียนสังเกตอะไรไหมว่าตัวอย่างข้อแรกโจทย์จะเหมือนกันเสมอทั้งสามวิธีใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูต้องการให้นักเรียนสังเกตก็คือทั้งสามวิธีคำตอบเป็นยังไงคะ คำตอบเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำวิธีไหนนะคะคำตอบเหมือนกันหมดนะคะทำได้เลือกทำได้ทั้งสามวิธีนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลย ตัวอย่างต่อมานะคะ การหาหรมของ สามสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า โดยการตั้งหารนะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วคุณครูบอกว่าถ้าเห็นเลขคู่ คิดอะไรไม่ออกคิดถึงสองสิคะ เพราะว่าสองเป็นจำนวนที่หารเลขคู่ลงตัว และสองเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะคุณครูก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนักเรียนสังเกตนะคะ ถ้าตัวเลขใดก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วยศูนย์หรือห้านะคะ ให้นักเรียนคิดถึงเลขห้าไว้ก่อนนะคะ ประหยัดไฟเบอร์ห้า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  จำไว้นะคะนักเรียนเจอเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์และลงท้ายด้วยห้านะคะ ให้นักเรียนนึกถึงห้าไว้เสมอเลยนะคะ เราจะได้เลขห้ามาแบบนี้นะคะห้าเป็นจำนวนเฉพาะเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อหารแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ได้แล้วนะคะ หารลงมาเรียบร้อยนะคะ ตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารนะคะ ก็คือเลขห้ากับเลขสามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะนำเลขห้ากับเลขสามมาคูณกันคำตอบเลยได้สิบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ หรมของ สามสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ คือ สิบห้า นะคะ นักเรียนเก่งมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จบแบบใสๆ เจอกันใหม่เรื่องต่อไปนะคะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของคอรนอกันนะคะ เพื่อไม่ให้นักเรียนตึงเครียดเกินไปนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ขอสักหนึ่งบทเพลง
D J Michael Manto, kamu keren sekali. Uhuy.
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูฝากเรื่องไว้เท่านี้นะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่เอ่อยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้ซ้ำแล้วก็ดูใหม่ได้อีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ